ติดที่หนึ่งแพทย์ศิริราชค่ะ
ที่หนึ่งแพทย์มขครับ
อันดับหนึ่งแพทย์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
น้องเข็มนะครับ เจ้าของคะแนนวิชาฟิสิกส์สามัญเต็มร้อยครับ
ท็อปวิทย์ตัวจริง ฟิสิกส์ร้อยเต็ม ชีวะสูงสุด เก้าสิบหก เคมีรอง top เก้าสิบหก พี่โดนัทเนี่ยเป็นที่หนึ่งชีวะได้เก้าสิบหกคะแนนนะครับ
น้องนิตาเนี่ยนะครับได้ เก้าสิบแปด คะแนนนะครับ
เลขนะครับก็ได้ร้อยรหัสแพทย์ได้ร้อยแปดสิบ
สอบติดคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นรอบโควต้าครับ
สอบติดแพทย์จุฬาครับ
สอบติดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
สอบติดแพทย์มอค่ะ
สาธารณสุขธรรมศาสตร์
วิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ที่หนึ่งทุนเล่าเรียนหลวงสายวิทย์ปีนี้ครับ
ได้ทุนเล่าเรียนหลวงครับ
มีเทคนิคในการฝึกตัวเองให้เก่งเลขต้นคืออะไร
เออสำหรับผมผมจะเป็นคนที่ไม่ชอบท่องสูตรเยอะๆ จะเป็นคนที่เวลาสูตรมันมารัวๆสักห้าสิบสูตรเนี้ยเราจะต้องนั่งวิเคราะห์แล้วว่าผมจะเลือกจำอะไร
เก็บเนื้อหาไปตามเทอมตามโรงเรียนไปเรื่อยๆ
ลงคอร์ส V-Series ของ On Demand ก็ทำโจทย์ในหนังสือทั้งหมด
ผมว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือต้องถามผู้รู้อาจจะเป็นรุ่นพี่ถามอาจารย์ก็ได้
เทคนิคก็คืออยากให้น้องทุกคนอ่านหนังสืออย่างเข้าใจอะค่ะ คือไม่ได้เน้นแต่ว่าเราจะต้องอ่านหนังสือจำนวนชั่วโมงเท่านี้เท่านี้เท่านี้
ทำให้เต็มที่แล้วก็ถามตัวเองบ่อยๆว่าวันนี้เราดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง
การเตรียมตัวสอบอะครับมันก็เหนื่อยแน่นอนให้เราพยายามหาความสุขน้อยๆในแต่ละวัน แล้วก็ทำมันอย่างพอดีครับ
อยากให้พยายามให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปเครียดมาก แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้างบางทีอยู่คนเดียวมันก็ไม่มีแรงในการสู้ต่อไป
ยังไงก็อยากให้น้องๆทุกคนค้นพบตัวเองให้เจอตั้งใจอย่างเต็มที่เพื่อให้ไปให้ถึงเป้าหมายครับแล้วก็เชื่อว่ายังไงเป้าหมายก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับตราบใดที่โอกาสมันยังไม่ใช่ศูนย์เราก็ต้องสู้ต่อ